กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Koopigan ห่างหายไปอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนาะเพราะความที่มีบอลอ่าเขาเรียกบอลทีมชาติ ผมก็เลยไม่ได้ทำไปอ่ะโอเคว่าแล้วก็มาดูความพร้อมเลยกันบิ๊กแมตช์ในคืนวันอาทิตย์ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่แหละมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเกมนี้เกมใหญ่และเป็นเกมสำคัญมาก ของเรียกว่าทั้งสองทีมเลย อันดับตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งผลงานหกนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองส่วนสเปอร์อยู่อันดับสาม ผลงานคือชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามตามคะแนนตามลิเวอร์พูลอยู่ถึงสิบห้าคะแนน นะส่วน ผลงาน ในช่วงนี้ทั้งสองทีมก็เรียกว่า เรียกว่าสวนทางกันอ่ะคือสเปอร์สี่นัดหลังสุดไม่เอาโลกเลยไม่ชนะใครเลย ส่วนลิเวอร์พูลสี่นัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งส่วนสเปอร์นั้นแพ้สามเสมอหนึ่ง อ่ะมาดูความพร้อมทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าความพร้อมทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลตัวบาดเจ็บ โจโกเมสอเล็กซ์อเล็กซ์อเล็กแชมเบอร์เลนเทนเล็กซานเดอร์อาร์โนชากิรีรวมไปถึงนาบี้เกตาแล้วก็อาจจะรวมถึงจอร์แดนเฮนสันด้วยทั้งหมดนี้อยู่ในช่วงเรียกความฟิต ในส่วนของโจโกเมสอเล็กซ์อเล็กกับอเล็กซ์อเล็กแชมเบอร์เลนสองคนนี้คาดว่ายังไม่พร้อมหรอกอาจจะอีกสักสองสัปดาห์อาจจะกลับมาช่วงกลางๆเมษาน่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละส่วนในรายอื่นๆเรียกว่าเต็มร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ทั้งเทนทั้งชากิรีทั้งนาบี้เกตา ส่วนของฝั่งสเปอร์ เอริกไดเออร์แซกโอริเย่แฮร์รี่วิงสามคนนี้เจ็บลงไม่ได้แน่นอนส่วนตัวที่เรียกฟิตอยู่ก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์ อ่ะ สิบเอ็ดตัวทีมตามการคาดการเอาเริ่มจากสเปอร์ก่อนละกันสเปอร์ฮูโกยอริสแบ็คขวาเป็นทิปเปียแบ็คซ้ายเป็นโรส กองหลังสองตัวอันเดอร์เวลจับคู่กับแฟร์ตองเกนกองกองกลางสามตัววันยาม่าซิโซโก้แล้วก็อีริกเซน ตัวรุกไอตัวสนับสนุนเกมรุกเดเล่อัลลี่ กองหน้าสองตัวคือเคนกับซองฮึงมินเรียกว่าอันตรายมาก เรียกว่าแนวรุกนี่ครบครัน มากันครบทั้งอีริกเซนอัลลี่เฮืองมินรวมถึงเคน ส่วนของลิเวอร์พูลน่าจะมาเป็น สี่ สาม สาม เซตเดิมเลยโกเลซอนเบเกอร์แบ็คขวาเทนแบ็คซ้ายโรเบอร์สันแต่ถ้าเทนลงไม่ไหวอาจเดาว่าเป็นเจมิลเนอร์นะ ส่วน ปากกาหลังสองตัวใช้ฟันได้จับคู่กับมาติป กองกลางสามคนถ้า มิลเนอร์ต้องไปเป็นแบ็คขวาผมถ้าเดานะถ้าเดานะผมว่ามิลเนอร์อาจจะมีสิทธิ์เป็นแบ็คขวากองกลางก็น่าจะเป็น ไวนาดุมฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สัน กองหน้าสามตัวชุดเดิมครับมาเน่โฟมิโนซาร่าซึ่งช่วงนี้ฟาร่าก็ยังไอซาร่าก็ยังฟอร์มตกๆอยู่นะแต่ ก็หวังว่าจะกลับมาได้แล้วเพิ่งจากได้พักเต็มๆเลยสองสัปดาห์เพราะว่าตัวเองไม่มีรู้สึกจะไม่จะถูก จะไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาตินะเหมือนกับว่าได้ก็ได้พักไป อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่ชัวร์โอเคก็ประมาณนี้ข่าวเพิ่มเติมก็ ขอแสดงความดดีใจนะอันนี้เรียกว่าดีใจอยากใจจริงกับแฟนแมนยูด้วยซึ่งก็ตั้งละโอเลกุน่าโซชาเป็นเฮดโค้ช ซึ่งก็มันก็เหมาะสมนะอันนี้ในฐานะแฟนคนดูบอลนะไม่ได้แบบในฐานะแฟนลิเวอร์พูลฐานะคนดูบอลคือมันสมเขาสมควรที่จะได้รับ รางวัลนี้แล้วคือเรียกว่าเป็นรางวัลแหละเพราะว่า จากตั้งแต่ผัดมืออ่าเปลี่ยนมือจากมูรินโญ่มาเป็นโซชาปุ๊บมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฟอร์มการเล่นสปิริตของทีมทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆอันนี้จากใจจริงว่าชอบจริงๆว่าโซชาแบบ มันเหมือนจุดรวมใจอ่ะอย่างน้อยทำให้ทีมที่แบบกำลังใจเป๋กำลังใจอย่างเงี้ยมันมันครบนะทั้งเป็นความเป็นตำนานความเป็นลูกหม้อสโมมันไม่เชิงลูกหม้อหรอกคือแบบ ความที่รู้จักธรรมเนียมสโมสร รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นตำนานของทีมด้วยซึ่งก็เป็นจุดรวมใจได้ คืออย่างเงี้ยมันดีแล้วครับกับการที่เซ็นโซชามาสามปีซึ่งในอนาคตไม่ได้บอกว่ามันจะดีต่อเนื่องนะแต่ ผมเห็นด้วยกับการเซ็นโซชาโดยส่วนตัวนะ โอเคก็เท่านี้แล้วกันใครมีความเห็นยังไงก็ลงข้างล่าง สุดท้ายก็กดไลค์กดแชร์กด sub กดดิ่งผมเหมือนเดิมนะครับหายไปนานยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวหลังจากอาทิตย์ต่อไปผมก็จะทำทำจริงๆละจะทำแบบทุกวันละ ลงแทบทุกวันเลยหลังจากวันอาทิตย์โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดี